ลูกสาวคนเดียวของคุณแม่ ว่าลึกๆแล้วเนี่ย คุณแม่เจ็บปวดชอกช้ำแค่ไหน ก็ถึงเวลาแล้วที่ทวงความยุติธรรมให้กับน้อง ไม่ได้เสียชีวิต ด้วยอุบัติเหตุ แม่จะเลี้ยงข้าวทุกคนแล้วเราไปร้องเพลงกัน ภายใต้ ร่มไม้ ก็นี่แหละค่ะ2 วันแล้ว แล้วก็ออกมาเป็นเช่นนี้คือ ในเรื่องคดี ทั้งหมดของน้องโม คุณแม่น้องแตงโมนะคะ ในทุกประเด็นของการเสียชีวิต ของน้องโม ลูกสาวคนเดียวของคุณแม่ ที่คุณแม่รักสุดหัวใจ ตั้งแต่เห็นสภาพร่างกายของลูก เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 65 หลังเสียชีวิต น้องโมเป็นลูกที่ดีมากเป็นลูกที่มีความกตัญญูมาก น้องโมดูแลคุณพ่อคุณแม่มาตลอด น้องโมไม่ยอมให้คุณพ่อคุณแม่ทำงานเขาจะหาเลี้ยงเอง คือเรียกได้ว่าเขาเป็นอภิชาติบุตรนะคะน้องโมเนี่ย และน้องโมเป็นคนรักความยุติธรรม น้องโมอยากทำงานด้านการเมือง มันก็เป็น คนที่เป็นแม่นะคะ คือถ้าไม่มีใครเป็นคุณแม่เนี่ยก็จะ คุณแม่คุณแม่คุณแม่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าคุณแม่ได้มาแถลงให้มันเป็นเรื่องเป็นราวซะ ก็จะทราบความรู้สึกในใจของคุณแม่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย คุณแม่เจ็บปวดชอกช้ำแค่ไหน จนถึงวันนี้คุณแม่ก็ยังคิดถึงลูกอยู่ทุกวันตลอดเวลาลืมไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นปีนะคะ แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณแม่จะต้อง ทวงความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมซึ่งเป็นลูกของคุณแม่ ลูกสาวคนเดียวที่คุณแม่มีและเป็นลูกสาวคนเดียวที่คุณ แม่รักสุดหัวใจคุณแม่มีความต้องการให้เขาเกิดมา คุณแม่ต้องการให้เขาเกิดมาจริงๆคุณแม่ต้องการให้ลูกได้รับความเป็นธรรมตามกระบวนการยุติธรรมที่เป็นไปตามความจริงอย่างถึงที่สุด น้องโมเนี่ย ไม่ได้เสียชีวิต ด้วยอุบัติเหตุอาจจะเป็นการเสียชีวิตด้วยเหตุ ฆาตกรรมอำพราง คุณแม่จึงตัดสินใจดำเนินคดีต่อ ศาลอาญานนทบุรีด้วยตนเอง พอจบงานน้องโมเนี่ยคุณแม่จะเลี้ยงข้าวทุกคนแล้วเราไปร้องเพลงกัน จริงๆปิดร้านร้องเพลงเลย ปลอบใจเจ้าทุย ใต้ร่มมะลุลี โอ มาลุลีร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทน อับจนหัวใจ ต้องจากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้า นี้